เลขเข้ามาค่ะ เลขเข้ามาค่ะ
มือสองมือมือสองมือ
อ่ะ
ประคองฟัง
ความแม่ค้าตกงานแล้วค่ะ เธอเราต้องเปิดความสวยของใบหน้าไปป้าหน่อย
จะดีหรอ วันนี้ไม่สวยเลยหรอ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตลาดข้างโรงพักนะคะ ซึ่งเราจะไปบุกเจ้าของตลาดให้เขามาเดินกับเราค่ะ เจ๊พอดีมีแผงว่างไหมคะ ดูสิมาถึงก็เกี้ยวกาดแล้วค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเดินตลาดทำไมต้องแต่งตัวแรงขนาดนี้
โทษลง อ๋อพอดีแต่งอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FAME lalada นะคะ วันนี้เฟรมพามาบุกตลาดข้างโรงพักที่ดังที่สุดในเขตนี้เนาะและ
ไม่เจ้าของสวยที่สุด
อ่ะยอมแล้วหนึ่งไป
ค่ะเดี๋ยวนี้จะพามาดูนะคะ ก็มีหลายอย่าง เดี๋ยวให้พี่เฟรมลองดูว่าอยากชิมอะไรดีกว่าอะ
เอาแบบถ้าเป็นยุคแบบเด็กๆแบบพี่จะต้องไปร้านนี้
แบบพี่เหรอ
แซ่บแน่นอนใช่ไหม
ไม่ขนม
อันนี้ก็คือน้องเชอรี่นะคะ ที่เป็นเน็ตไอดอลที่ดังที่สุดนะวิชานี้อ่ะไม่ใช่แล้วไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
เป็น เน็ตไอดอลยุคเก่า
ไม่ก้าวแล้วแซ่บที่สุดในสามโลกใช่ไหม
เอออันนี้ก็จะโบราณหน่อยนะ อยากลองชิมไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
เมี่ยง
เมี่ยงเหรออ่ะได้
เออลอง อ่ะพี่เฟรมชิม ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ
ขออนุญาตเปิด อย่าตกใจในความสวย
เป็นไง ไม่กินผัก มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยไหม
ต้องบอกเลยว่าตลาดเนี้ยของอร่อยเยอะมาก
เข้านี่หรือว่าเข้านี่เข้านี่ดีกว่าเข้านี่
มัน เหมือนนางเขาคัดมาแล้วอ่ะ
ที่เนี่ยจะคัดว่าจะไม่ให้แม่ค้าตั้งแบบที่มันเหมือนกันหลายๆร้านอยู่ในตลาด
ฉันรู้แล้วทำไมตลาดเนี้ยถึงครองใจแม่ค้า
เพราะว่าฉันสวย
เพราะว่า ก็คือเขาอ่ะเป็นการช่วยแม่ค้าด้วยแม่ค้าพ่อค้าที่ไม่แบบแย่งยอดกันใช่ไหมคะ
ใช่ไม่อยากให้มันซ้ำกันหลายร้าน เพราะว่าไม่งั้นแม่ค้าที่เขาขายอยู่แล้วกับเราเขาก็จะแบบก็จะขายไม่ได้ไง อ่า
ขอบคุณค่ะ นี่นะ
ลองชิมลองชิม
ไม่ลวกปากนะ
ไม่ลวกไม่ลวกไม่ร้อนละ
เอาแล้วนะ
เป็นไง
ลุ้นนะคะลุ้น อร่อยค่ะ น้องชายชอบกิน
อ๋อเหรอ
ขอสอบถามหน่อยนะคะ มาขายที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีมากคนเยอะด้วย
เอาหน้าออกไว้ว่าเดี๋ยวแม่ค้าไม่รู้ว่ายืนฟังอยู่ด้วย
แล้วเจ้าของตลาดเป็นไงบ้างคะ
น่ารักมากค่ะน้องใจดีมาก
น่ารัก เอาไปเลยค่ะนี่ ย่อแล้วค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ไปที่ไหนต่อ
ไม่รู้ว่าอยากกินอะไรอีกอะ
อะไรที่แบบคนมาที่นี่เราต้องโดน
ทุกอย่างดูดิอะดูดิ
เนี่ยเขาว่าขายเก่งอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกอย่าง ยังมีล็อกว่างนะคะเผื่อใครอยากมา
เอ้ย
ขายของขายของ
จริงเหรอเธอ
ตอนเนี้ยก็
ยังว่างอยู่อีกเหรอแน่นขนาดเนี้ย
ทำล็อกเพิ่มก็นี่ไงทำหลังคาเพิ่มอีก2หลังก็สามารถเอาแม่ค้าเข้าไปได้อีก
อ๋อ อ๋อ โอเคเป็นการบริหารจัดการที่เลิศค่ะ
ราคาของที่เนี้ยก็จะไม่แพงส่วนมากนะเพราะว่าถ้า
ก็ราคาประมาณขึ้นห้าง
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่นะ
ไม่แพง
เธอวันนี้เธอเรียบร้อยมากนะทุกที่เธอไม่ใช่อย่างนี้ปกติเป็นคนเรียบร้อยนะคะแต่ว่า
ผ้ายับที่พับไว้ พ่อค้าคะขอขนมถ้วยชิมถ้วยหนึ่งค่ะมีอันไม่ร้อนไหมคะพี่คิง
เห็นป่ะเขาว่ามีความใส่ใจเขาจะรู้จักชื่อพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเลย
อันเนี้ยมาทำสดๆเลยนะคะ เอ้ยชิมอันนี้ไหมชิมอันนี้ไหม
สรุปทุกร้านค่ะ
ชิมอันนี้หน่อยแวะชิม
โอเคค่ะ
ป้าตูนหนูขอทำให้หนูใหม่อันนึง
ได้ค่ะ
แบบร้อน
โอเค
ร้อนอีกแล้ว
เอาให้ลวกไปเลย
ทำไหม
ทำได้หรอ
ทำไหมทำได้
ก็ป้างเบาไฟก่อนเดี๋ยวคนสวยจะ
ขนตาจะไหม้ค่ะ
ใช่
มานั่งมาหนูนั่งเลยนะจ้านั่งเลยลูกนั่งเลย
มาค่ะ
อันนี้วางไป
วางอันนี้วางค่ะ
วางจ้ะแล้วหนูก็เปิด
อุ้ยหนัก
หนักสิลูกหนูก็เปิด เนี้ยเนี้ยใส่หน่อยเดียวลูกใส่ไป
เปิดเนี่ยนะ หน่อยเดียว
จ้าหน่อยเดียวลูก
ฉันลอยไหมคะคุณ
ใส่ไปไม่ต้องเต็มลังเดี๋ยวมันหกใส่ไปพอ
ใช่ แค่นี้ ปิดเลยได้ปะ
วางเบาๆเดี๋ยวไปปิด
ปิด
เอามือสองมือมือสองมือประคองฟัง
ความ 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 นี
เอาใส่ไปใหม่
่
เอาใส่ไปใหม่ลูก เอาใส่ไปใหม่ลูกใส่ไปใหม่อีกรอบมึงไม่เป็นไรกินได้ใส่ไปอีกรอบลูกทีนี้ไม่ต้องกลับใส่ไปเลย
นี่เหรอ
แล้วก็มีดออก
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะแล้วไงต่อคะอันนี้เหรอ
แล้วหนูก็มีดออกฟัง จ้ะ
เอาเลยนะ
นั่นแหละใช้ได้เลยลูกใช้ได้เลยนั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยมาค่ะมาค่ะแม่ค้าตกงานแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ เอาไปจ้ะ
อ่ะชิมฝีมือตัวเองเลย
ไปลูกแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมาก
มีทุกสิ่งใช่หนูทำเองหนูต้องอร่อยมาก อร่อย
อร่อยสามโลกอ่ะ
ที่สุดในสามโลกค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค วันนี้ก็เต็มไม้เต็มมือเลย แล้วก็อิ่มมาก วันนี้ขอส่งไม้ต่อให้คุณเชอรี่ในการปิดรายการนะคะ
ได้เลยค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาขายของที่นี่นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจตลาดนัดผู้พันโพธารามเดี๋ยวยังไงจะให้พี่เฟรมแอบแปะลิงก์ให้นะคะ
ได
แล้วก็สำหรับใครที่อยากมาเดินเที่ยวนะคะที่นี่เปิดทุกวันพฤหัสอยู่ข้างโรงพักโพธาราม
้
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่เฟรมด้วยนะคะ
นี่เขาเป็นงานเขาเป็นงาน
ไว้เพื่อยอดวิวมันดีเขาจะมาอีก
เธอไม่ได้ความเราต้องเผยความสวยของใบหน้า
เธอวันนี้เราไม่สวยเลยอ่ะ
โอ้ยไม่สวยหรอเปิดหน่อยเปิดหน่อย
จะดีหรอ วันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ
จะดีหรอแต่แงแล้วนะ
จะดีหรอ วันนี้ไม่สวยเลยอ่ะวันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ไว้มาเจอกันนะคะ
บ๊ายบายวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ